สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ก้าวเข้าสู่หลักเกือบ สองพัน นะครับ เกือบ สองพัน ซับแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่กดติดตามแล้วก็ ให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับ เพราะว่าการทำคลิปของผมนะครับ สิ่งที่ผมทำนะครับ ที่ยังทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็เพราะ เอฟ ซี ก็เพราะคนดูนะครับ ไม่มีคนดูไม่มีผมแน่นอนนะครับ ผมจะไม่ทำนะครับ ถ้าไม่มีคนดูนะครับ เพราะว่าผมบอกแล้วนะครับ ช่องผมไม่ใช่ช่องที่จะเอาไปทำทำเงินอยู่แล้ว ผมผมไม่กด ทำเงินอยู่แล้วกับ YouTube เพราะว่าผมมาแชร์ประสบการณ์นะครับ มาแชร์ความรู้มาแชร์ สิ่งที่ ชาวสวนนะครับ ชาวสวนแต่แบบมือใหม่บางทีอาจจะ ยังไม่เข้าใจไม่ลึกซึ้งกับทุเรียน แต่ผมก็ไม่ใช่คนที่ว่าเก่ง เก่งระดับแบบอาจารย์อะไรแบบนั้นนะครับ ก็กลางๆครับ มีความรู้ก็มาแชร์มาแบ่งปันกันนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ เกือบจะเข้าสู่ สองพัน แล้วนะครับ โอเค ถ้าถึง ห้าพัน นะ ผมรับปากเดี๋ยวผมจะซื้อกล้องนะครับ ผมจะไม่ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับ ถ้าถึง ห้าพัน นะครับ ถ้ามีคนดูถึง ห้าพัน นะครับ ถ้ามี เอฟ ซี มีคนติดตามถึง ห้าพัน เดี๋ยวผมจะซื้อกล้องละกันนะครับ วันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องปุ๋ยยา ปุ๋ยยานะครับ สเต็ป สเต็ปการทำงานนะครับ เป็น อี พี สองแล้วกัน เพราะว่ารอบที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วผมไม่ได้พูด ถึงเรื่องยาเลยนะครับ พอเราใส่ปุ๋ยปุ๊บนะครับ ใส่ปุ๋ยปุ๊บ ลำดับแรกคือกระตุ้นยอดนะครับ กระตุ้นยอดแล้วก็ฆ่าค่าค่าเพลี้ยไฟนะครับ กระตุ้นยอดก็จะมีปุ๋ยตัวหน้าสูงนะครับ สาหร่ายนะครับ มีปุ๋ยตัวหน้าสูง มีสาหร่าย นะครับ ที่จะกระตุ้นยอดแล้วก็ ฆ่า ฆ่าเพลี้ยไฟด้วยนะครับ ยุงกัดนิดหน่อย ฆ่าเพลี้ยไฟด้วยนะครับ เราต้องควรฆ่าเพลี้ยไฟไปก่อนนะครับ พอประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับ พอยอดเริ่มปลีแดงนะครับ เราควรที่จะใส่ปุ๋ยซ้ำไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ ไม่ต้องเยอะเหมือนใส่รอบแรกก็ได้ ใส่ ประมาณสักครึ่งหนึ่งของรอบที่แล้วนะครับ สมมุติใส่ต้นละหนึ่งโลเราก็ใส่ประมาณสักต้นละครึ่งกิโลนะครับ ใส่ปุ๋ยซ้ำไปอีกเพื่อจะให้ ทุเรียนไม่ขาดธาตุอาหารนะครับ แล้วก็เขาจะไม่ถ่ายใบนะครับ เขาจะไม่ถ่ายใบทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทางใบก็เติมด้วยสาหร่าย จิ๊บ นะครับ แล้วก็ปุ๋ยน้ำสูตรเสมอ หรือจะหนักไปตัวหน้าสูงก็ไม่ว่ากันนะครับ ใช้ได้นะครับ ระยะต่อไปคือใบกำลังขี้กลางนะครับ ใบกำลังขี้กลาง สิ่งที่ควรระวังเลยคือเพี้ยจักจั่นนะครับ เพราะว่าเพี้ยจักจั่น จะกิน ใบที่กำลังขี้ขี้กลางนะครับ ขี้กลางแล้วทีเนี้ยใบจะม้วนนะครับ ไหม้หล่นนะครับ บางคนยังคิดว่าเป็นเพี้ยไฟอยู่นะครับ อ่า ก็คือจะเป็น เพี้ยจักจั่นนะครับ สิ่งที่ควรระวังช่วงใบเพชรหลาดอ่อนคือเพี้ยจักจั่นนะครับ ยาที่ผมใช้ก็จะมีโอเมโทเอตนะครับ โอเคเหม็นเอาอยู่นะครับ แต่ว่า ไม่ลำไรนะครับ โอเมโทเอตแล้วก็ไม่ค่อยดื้อยาด้วยตัวนี้นะครับ วันนี้ก็มาพูดมาคุย มาบอกกันในสเต็ปงานนะครับเผื่อเป็นแนวทาง เผื่อเป็นความรู้เผื่อแชร์ประสบการณ์นะครับ ถ้ายังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะเข้าสู่ สองพัน แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็สั้นๆนะครับกระชับฉับไว ไม่ทันขัดตกบกพร่องอะไรยังไงตรงไหนตกหล่นคอมเมนต์เข้ามาถามมาคุยกันได้นะครับไม่ได้ลงคลิปนานนะครับเกือบสองเดือนวันนี้อัดไปเลยสองคลิปโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ